เนิร์ดรีวิว
This was our home. We lived here.
เนิร์ดรีวิวกับเนิร์ดด้านะครับ วันนี้ก่อนจะเข้าสู่รีวิวนะครับ ผมจะทำบางสิ่งจำลองเหตุการณ์บางอย่าง จากภาพยนตร์ที่ผมเพิ่งได้ดูจบมานะครับ ถ้าเกิดผมดีดนิ้วนี้นะครับ สิ่งที่คุณเห็นทางฝั่งนี้นะครับ คุณจะเห็นเป็นภาพอะไรบางอย่างขึ้นมาครับ แต่ถ้าเกิดผมดีดนิ้วทางฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาพอีกอันหนึ่งขึ้นมาครับ ถ้าเกิดคุณเห็นตรงนี้นะฮะ ผมกำลังเปลี่ยนโปสเตอร์หนังอยู่นะครับ และถ้าเกิดคุณเห็นทางนี้ ผมกำลังกระโดดเป็นบ้าเป็นหลังอะไรก็ไม่รู้งงๆของตัวเองกันไป แต่นี่คือสิ่งที่ผมจำลองเพื่อให้คุณเข้าใจคอนเซปต์โดยคร่าวๆ กับภาพยนตร์ที่ผมจะรีวิววันนี้ จากผลงานของผู้กำกับคนนี้ และเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องนี้ Here ที่นี่ นิรันดร ผลงานภาพยนตร์จากผู้กำกับ robert zemeckis นะครับ และคนเขียนบทคนคุ้นเคยอีริกรอตนะครับเท้าความย้อนไป 30 ปีที่แล้วนะครับ ภาพยนตร์ดราม่าซ่อนความสุขซ่อนความลึกซึ้งนู่นนี่นั่นทั้งหลายแหล่นะครับ และมีเรื่องราวประวัติศาสตร์สอดแทรกเข้าไปด้วยนะครับ ที่ชื่อว่า Forrest Gump ได้ออกฉายนะครับ ผลงานสร้างชื่อของ 2 คนที่ผมกล่าวมาก็คือเรื่องนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนนอกเหนือจากนั้นยังมี 2 นักแสดงที่ถือว่าคนหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในจุดที่กำลังน่าจับตามองในจังหวะเวลานั้น กับอีกคนหนึ่งที่ถือว่าอาจจะเป็นผลงานชิ้นแจ้งเกิดของเธอ tom hanks และ robin wright พวกเขาทั้ง 4 นะครับ และถ้าเกิดรวมกับคนประพันธ์เพลงอารันซิลเวสตี้เขากลับมารวมตัวกันในภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Here เป็นเรื่องราวแนวดราม่านะครับ บอกเล่าเรื่องราวของชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่เล่าตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขาคบกันใหม่ๆ จนกระทั่งเริ่มสร้างครอบครัว เริ่มมีลูกในระหว่างทางแห่งการเรียนรู้ของพวกเขาในการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันก็มีทั้งสุขเศร้าเหงา รักอรรถรสต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ไหลเวียนเวลาผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงจุดที่เขาสองคนก็เข้ามาสู่วัยใกล้ฝั่ง นี่คือเรื่องราวที่ผมจะพูดในเชิงของเนื้อเรื่องของ Here ก่อนนะครับ แต่คอนเซปต์ของ Here จริงๆเนี่ยต้องเท้าความอย่างนี้ว่ามันมาจากหนังสือ comic เขียนโดยริชาร์ดแม็กควายนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่เขาบอกเล่าเรื่องราวของฉากหนึ่งฉากครับ เป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่ากำแพงกำแพงหนึ่งอ่ะมันสามารถมองเห็นคนชีวิตคนที่มันเดินผ่านไปผ่านมาได้อะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นภาพประมาณไหน ซึ่งความจริงตอน comic มันยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องเลยแหละนะครับ มันแค่เหมือนกับอย่างที่บอกซีนหนึ่งซีนอย่างที่ผมเห็นข้างหลังก็คืออ่ะตรงนี้ย้อนไป 10 ปีที่แล้วอาจจะเห็นผมในวัยที่ยังเป็นมหาลัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ย้อนไปอีก 10 ปีก่อนหน้านั้นอีกที่สถานที่แห่งนี้อาจจะยังไม่ขึ้นโครงนะซ้ำพูดง่ายว่าบ้านหลังเนี้ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับและย้อนไปอีก 10 ปีก่อนหน้านั้นอีกที่แห่งนี้อาจจะยังเป็นแค่ตรงเนินทุ่ง อะไรสักอย่างแล้วแวกบ้านผมที่ผมอยู่นี่แหละนะครับคือให้เห็นคอนเซปต์ว่าเวลาที่มันไหลผ่านไปเนี่ยในแต่ละช่วงชีวิตของผู้คนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจากซีนเดียวกันนี่แหละ นี่คือคอนเซปต์ที่ Here บอกเล่าเรื่องราวโดยใช้มุมมองของ robert zemeckis ซึ่งถือว่าเป็นถ้าเกิดพูดตรงๆเลยย้อนไป 30 ปีที่แล้วนี่คือเขาเป็นคน creator ในการสร้างผลงานที่มันมีความล้ำหรืออะไรบางอย่างที่เป็นไอเดียแล้วมันเกิดกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาอย่างเช่น Back to the Future หรืออย่าง Forrest Gump ที่ผมพูดไปนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครรู้จักในเชิงลึกหน่อยก็อาจจะรู้จักผลงานแอนิเมชันของเขาอย่าง Who Framed Roger Rabbit หรือ The Polar Express นะครับผมนี่คือแค่ส่วนหนึ่งที่ผมพูดถึงคนที่เป็นวิสัยทัศน์จัดๆคนหนึ่งในสายงานผู้กำกับอย่าง robert zemeckis นะครับเมื่อพูดถึง Here นะครับรู้สึกยังไงหลังจากดูจบนะครับผมเท้าความถึง Forrest Gump ไปผมเนี่ยเคยออกตัวแหละว่าผมประทับใจภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆผมรักมันจริงๆนะฮะดูมันซ้ำหลายรอบมากๆฉะนั้นแล้วการรวมทีมของ 4-5 คนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็แน่นอนมันมีเรื่องของความใจฟูเนาะมันมีเรื่องของความ expectation ความคาดหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาเนาะแต่ยั้งใจไว้นิดนึงหลังจากเห็นเสียงวิจารณ์โดยเบื้องต้นมาว่ามันอาจจะมีความน่าสนใจเรื่องของคอนเซ็ปต์แต่การจัดการในการแสดงออกมาให้คนรู้สึกร่วมตามเกิดอารมณ์ร่วมเนี่ยมันอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับโอเคผมก็ใช้ความรู้สึกนี้แหละในการที่เราก็อาจจะลดระดับความคาดหวังลงมานิดหนึ่งนะฮะและเราก็ยังอยากจะรู้ว่าคอนเซปต์ของ robert zemeckis เนี่ยที่เขาเล่าผ่าน Here เนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเราจะรู้สึกอย่างที่เขาว่าไหมหรือเราจะรู้สึกมากกว่านั้นนะครับก็พูดตรงๆเลยว่ามันก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันมานะครับผมต้องบอกอย่างนี้ในแง่ของไอเดียเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้เราได้เห็นความรู้สึกที่มันหลากหลายจริงๆแหละนะครับและขณะเดียวกันคอนเซปต์เนี่ยมันก็นำมาสู่เรื่องราวของการไหลเวียนทางเวลานะครับซึ่งมันสะท้อนเรื่องราวของมุมคิดวิถีชีวิตค่านิยมที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับซึ่งโอเคคอนเซปต์มันดูน่าจะแข็งแรงนะมันน่าจะไปได้แหละแต่สิ่งที่มันน่าเสียดายที่ผมพูดตรงๆเลยก็คือมันมีความรักพี่เสียดายน้องอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดเราว่าโดย main focus แน่นอนมันโฟกัสอยู่ที่ตัวละครของ tom hanks และ robin wright นะครับชีวิตคู่ของพวกเขานะครับอุปสรรคต่างๆที่เจอในระหว่างทางนะฮะแต่บอกเล่าผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านของเขานะครับแต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องของรักพี่รักพี่ก็คือโอเคพูดถึง tom hanks กับ robin wright เนาะเสียดายน้องคืออะไรนะครับเสียดายน้องคือคอนเซปต์เนี่ยมันต้องการพูดถึงเรื่องการไหลผ่านของเวลาการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาจากหลายสิบปีนะฮะความจริงมันขยายยาวไปถึงระดับโอ้โหโลกล้านปียุคที่ยังมีไดโนเสาร์มีความเชื่ออุกกาบาตถล่มไดโนเสาร์ราบคาบนะครับเกิดเป็นยุคน้ำแข็งนู่นนี่นั่นผันเปลี่ยนมาเรื่อยจนกระทั่งตั้งดินแดนขึ้นมานะครับเริ่มมีมนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยมนุษย์พัฒนาตนเองกลายมาเป็นชนเผ่านะครับเริ่มมีชนเผ่าที่เป็นอเมริกันพื้นเมืองค่ะเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะฮะแล้วก็มีสงครามกลางเมืองอะไรต่างๆเข้ามานะครับเรื่องราวโฟกัสมาอยู่ที่อเมริกาเนาะคราวนี้พูดถึงการขยายกรอบของเวลาออกไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราบางทีมันหลุดจากโฟกัสที่เรากำลังโฟกัสในเรื่องส่วนตัวละคร tom hanks กับ robin wright อยู่นะฮะและอีกจุดหนึ่งที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ การที่มันเสียดายมุมที่ว่ามันอยากจะสร้างเหมือนกับเนื้อเรื่องของกลุ่มตัวละครย่อยๆ อีกประมาณ 3-4 กลุ่มด้วยกันนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้แหละในทางหนึ่งน่ะมันเหมือนกับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะมีการอารมณ์ถวิลหาการทำแบบ Forrest Gump คืออะไร คือพยายามที่จะเกาะประวัติศาสตร์อะไรบางอย่าง และพยายามบอกเล่าผ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเป็นกิมมิคที่ดีที่น่ารักนะสำหรับผู้กำกับ robert zemeckis แล้วก็รวมถึงทีมนักแสดงทีมคนต่างๆที่เขากลับมาทำงานร่วมกันเนาะอยากจะพูดถึงนิดนึงอะรำลึกนิดนึงอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ในส่วนตัวของผมนะครับแค่คิดว่าถ้าเกิดมันจะใช้แค่บางส่วนบางกิมมิคบางจุดเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะเกิดเป็นมุกขำๆอะไรกันไปอันนี้ผมมองว่าอย่างเงี้ยน่ารักอยู่แต่เหมือนพยายามจะใส่เสริมเข้ามาเพื่อให้เห็นว่าไอสถานที่แห่งเนี้ยมันมีผู้คนอยู่หลากหลายมันมีกลุ่มคนปะปนอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่เวลามันแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยนะฮะพอคุณไปโฟกัสเนื้อเรื่องส่วนย่อยๆเนี่ยไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณไม่ได้เป็นเส้นหลักของคุณไงพอคุณอยากจะพยายามจะใส่แต้ม detail อะไรเข้าไปเนี่ยบางทีมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันดึงความสนใจเราออกจากเนื้อเรื่องหลักไปได้นี่แหละคือสิ่งที่ผมแอบรู้สึกว่ามันมีความรักพี่เสียดายน้องจนมันไม่สามารถ control องค์ประกอบสำคัญที่เราควรจะอิ่มเอมไปกับบรรยากาศความรู้สึกความผูกพันความรักอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างครอบครัวของตัวละคร tom hanks กับ robin wright ออกมาได้อย่างที่มันควรจะเป็นแต่ถามว่าคอนเซปต์อ่ะมันนำเนื้อเรื่องไหมใช่คอนเซปต์มันนำเนื้อเรื่องไปเลยแหละและเราอาจจะสนุกในแง่ของการติดตามดู detail ในการที่ใส่กิมมิคเล็กน้อยเข้ามาโอเคมันอาจจะมีภาพใหญ่ให้โฟกัสแต่มันก็อาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่มันเหมือนกับอยู่ดีก็ไปหยิบจากช่วงเวลานั้นมาเอามาใส่เป็นองค์ประกอบทางศิลป์อะไรบางอย่างที่มันโอเคอ่ะคือในการออกแบบออกมาให้มันเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องอ่ะมันทำออกมาได้เท่แหละมันทำออกมาได้มีเสน่ห์แหละแต่เสน่ห์เนี่ยมันแค่ในด้านของ production เท่านั้นแต่ในความรู้สึกของการมี emotional ร่วมไปกับทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะกราฟมันไม่ค่อยจะคงที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับในแง่ของงานแสดง tom hanks robin wright ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เรายังไม่ถึงกับผูกพันมันมากมายขนาดนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีฉากที่ซาบซึ้งนะมันจะมีการแสดงที่มันคู่เคมีที่เราคุ้นเคยอ่ะแล้วมันกลับมาเจอกันแล้วมันออกมายังดีงามอยู่อ่ะการเห็น2คนนี้กลับมาประกบคู่อยู่ในจอเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นความสุขไหมมันเป็นความสุขแหละครับมันเป็นสิ่งดีๆที่แฟน Forrest Gump มันก็ยิ้มได้แหละนะครับและสิ่งที่ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งไม้เด็ดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็โฮผมได้ค่อนข้างจะโอเคก็คือการเอาอารันซิลเวสกลับมาทำเพลงให้กับ HERE นะครับซึ่งมันก็จะมีเอาพูดตรงๆเลยแหละมันก็จะมีอารมณ์ความทวินของ Forrest Gump อยู่ดีแหละนะครับแต่การจัดแจงเอาเพลงลงไปในแต่ละองค์ประกอบเนี่ยมันค่อนข้างจะทำออกมาได้ละมุนมันเลยเป็นเหมือนกับเพลงเล่าภาพภาพเล่าเรื่องอะไรอย่างนั้นไปเรียกว่ามันทำให้เราเพลินหูเพลินตาและเพลินใจไปได้ในระดับประมาณหนึ่งนะครับผมให้คะแนน HERE ที่7เต็ม10นะครับก็อาจจะน้อยแหละแต่แลกมากับการที่ คือถ้าเกิด emotional คุณมันยังไม่สามารถ control ตรงนี้ได้อยู่หมัดนะเราเองก็อาจจะไม่ได้ไหลน้ำตาไหลลินไปกับตัวละคร เราไม่ได้รู้สึกสะท้อนใจขนาดนั้น สุขไหมก็สุขยิ้มได้ไหมก็ยิ้มได้ แต่ถามว่าถึงจังหวะที่มันต้องรู้สึกอะไรบางอย่างหนักหน่วงอ่ะมันมาไวไปไวมากจนพูดง่ายๆว่าในแง่ความที่เราจะ distribute อารมณ์ไปกับตัวละครอ่ะยังมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงมุมของคนดูหนังด้วยกันนะฮะอันนี้ผมก็อยากจะให้คุณมอง Here เป็นเหมือนกับสิ่งที่น่าจะเป็นเข้ามาตอบความรู้สึกในแง่ของ moment ดีๆ ได้ดูอะไรดีๆ ส่งท้ายปลายปีอย่างนี้นะครับ ลองไปดูด้วยตัวเองครับ และไปสัมผัสซึมซับอะไรบางอย่างที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเอาคอนเซปต์ visual อะไรบางอย่างเหล่านี้แหละมาขยายให้คนดูได้ดูบนจอภาพยนตร์และเป็นเหมือนกับ Cinema Experience อย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าคอนเซปต์แบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆ ที่จะได้ดูกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อมีโอกาสไปดูกันกับ Here ที่นี่นิรันดรนี่คือเนิร์ดรีวิวกับเนิร์ด้าเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ